อ่าพูดถึงเรื่องข่าวดีไอคอนเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ มันก็มีประเด็นที่มันงอกขึ้นมาเนี่ยเรื่องของนักร้องที่ถูกกล่าวหาว่าไปตบทรัพย์ นะฮะ เป็นเงินเนี่ยสิบล้านบาทจากบอสพอและรวมไปถึงเนี่ยไปหัก เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากทางผู้เสียหายที่ได้รับเงินคืนจากบริษัทดิไอคอน โอ้โหเรื่องนี้ร้อนถึงเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจง
คุณพอก็ไม่ตอบคำถามนะคะตอนนี้
ว่า เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับ มันมีเรื่องนี้เนี่ยเรื่องฉาวที่มันงอกขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
บอสพอนะคะ
คือเขาบอกว่าเนี่ยมีการนำเสนอรายงานเกี่ยวกับเรื่องประเด็นที่ว่ามีนักร้องเรียนเนี่ยตบทรัพย์บริษัทดิไอคอนกรุ๊ปสิบล้านบาทช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมหกเจ็ด
คุณพอก็ไม่ตอบคำถาม
อีกทั้งนะฮะนอกจากตบทรัพย์จากบริษัทดิไอคอน ก็มีการกล่าวหาว่าเนี่ยไปหักส่วนแบ่งจากทางผู้เสียหายที่ได้รับเงินคืนจากดิไอคอนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหมเขาเรียกว่ารับสองทางเลยนะ แม่นะฮะไม่รู้จริงไม่จริงนะอันนี้ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะคุณผู้ชมฮะ แหล่งข่าวบอกว่าเนี่ยนักร้องคนดังกล่าวก็เป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็ อ้างตนเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของคดีแชร์ลูกโซ่นะครับ ขณะที่เพจบิ๊กเกรียนนะได้มีการเผยแพร่คลิปเสียง นะเขาบอกว่าเนี่ย เป็นคลิปเสียงที่ว่าเนี่ยทางผู้เสียหาย ถูกหักเปอร์เซ็นต์นะฮะ บอกว่าเนี่ยที่หักเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่าต้องเป็นค่าใช้จ่ายให้กับสื่อมวลชนที่เขามาทำข่าวโอ้โหเนี่ยงานเข้าอีกแล้วนักข่าวเนี่ยโดนกล่าวอ้างแบบนี้ เดี๋ยวลองฟังคลิปเสียงหน่อย อ่ะคุณผู้ชมฮะ นอกจากนี้ครับ บรรดาทนายทั้งหลายเนี่ยก็ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นทางมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะฮะ ที่มีทนายรณรงค์แก้วเพชรดูแลอยู่เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพสลิปการโอนเงินจำนวน สองหมื่น บาท โดยระบุโอนเงินวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะฮะแล้วก็มีข้อความตั้งคำถามว่าใครตีกิน แบบนี้ก็มีด้วยใครนักร้องรับเงินดิไอคอนรับเงินผู้เสียหายนี่คือสลิปการโอนเงินของผู้เสียหายส่วนหนึ่งที่โอนให้กับนักร้องคนหนึ่ง เป็นเงินคนละส่วนกับที่มีข่าวว่ารับเงินจากบอสมาสิบล้าน กลุ่มผู้เสียหายนอกจากได้รับเงินที่ไม่เต็มจำนวนความเสียหายแล้ว ใครที่รับเงินไปแล้วต้องจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับนักร้องคนนี้ด้วย ซึ่งนักร้องก็อ้างว่าเนี่ยจะต้องเอาไปช่วยคนต่อ แล้วก็ตั้งคำถามว่านี่คือการทำดีเพื่อหวังอะไรทำไมต้องเอาเงินกับคนที่เดือดร้อน แล้วก็บอกว่าเนี่ยอย่าให้แฉ <laughs> นี่นะฮะ ไม่ได้ระบุชื่อนะเออนี่ไม่ได้ระบุชื่อนะ อีกคนหนึ่งครับคุณลภสิทธิ์ภัทรสิริชัยศิลป์เป็นรองประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมได้โพสต์เช่นเดียวกันบอกว่าเนี่ยคนเขาไม่มีเงินก็ยังจะต้องโอนนะบางคนก็ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องโอนนะฮะ อีกทนายคนหนึ่งรัชพลสิริสาครก็โพสต์บอกว่า ผู้หญิงคนดังตบทรัพย์ดิไอคอนสิบล้านช่วงต้นปีสองห้าหกเจ็ดอ้างรู้จักคนมียศอยากรู้จังว่าใคร <laughs> นี่ทนายรัชพลก็ทำเป็นหน่อมแนมไม่รู้นะแล้วก็ตั้งคำถามบอกว่าเนี่ยอยากรู้จังว่าใคร น่าจะรู้นะทนายรัชพลแกล้งไม่รู้หรือเปล่านะฮะอีกคนหนึ่งครับทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้โพสต์ในเพจทนายคลายทุกข์นะฮะ บอกว่าเนี่ยพวกที่ชอบอ้างว่าเป็นประธานต่อต้านแชร์ลูกโซ่พวกนี้นะก็ส่วนใหญ่ก็ตบทรัพย์แชร์ลูกโซ่ทั้งนั้นครับฮ่าฮ่าฮ่า นะไม่รู้ใครเหมือนกันนะไม่ได้ระบุชื่อ คือไม่ไม่ระบุชื่อเนี่ยคือแบบ เอ่อเดี๋ยวหลีกเลี่ยงการถูกฟ้องร้องไว้ก่อนเนี่ยก็เลยไม่ได้ใส่ชื่อเข้าไปเนี่ยนะ ซึ่งหลังจากมีการเผยแพร่ออกไปเนี่ยโอ้โหชาวเน็ตฮะตั้งข้อสงสัยเลยว่านักร้องสาวที่ว่าเนี่ยเป็นใครนะ นู่นนี่นั่นเดาไปนะต่างๆนานานะครับ สุดท้ายเนี่ยนะฮะ คนที่โดนเขาเรียกว่าเนี่ยมีคนที่โดนพาดพิงถึงเนี่ยเธอก็ออกมา ชี้แจงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ คุณกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์ฮะ เป็นประธานอำนวยการศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์ได้โพสต์ Facebook เหมือนกันบอกว่าเนี่ยตบไม่ตบ มาฟังจากปากพร้อมหลักฐานทุกมิติ สังคมที่ยุติโดยธรรมต้องฟังให้รอบด้านอะไรประมาณนี้นะครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าว Workpoint ได้โทรสอบถามกับคุณกฤษอนงค์นะฮะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็ เหมือนกับว่าเนี่ยยอมรับว่าเนี่ยไอ้ที่พูดพูดมาทั้งหมดเนี่ยคงจะหมายถึงเธอเนี่ยนะ เธอก็บอกว่าเนี่ยยอมรับว่าหลายปีก่อนเนี่ยเคยเป็นคนเคลียร์และดำเนินการพาผู้เสียหายชุดแรก แปดสิบเก้า คนซึ่งมีมูลค่าความเสียหายรวมกันเนี่ยประมาณ สิบห้า ล้านบาท เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัท The Icon Group นะที่กองบังคับการตำรวจปคบ ต่อมามีการเจรจาไกล่เกลี่ยกับทางบริษัท The Icon Group ซึ่งยินยอมจ่ายเงินชดใช้เยียวยาคืนให้กับผู้เสียหายโดยตรงเป็นเงิน แปด ล้านบาท เมื่อผู้เสียหายได้รับเงินคืนแล้ว ผู้เสียหายก็ได้เห็นใจที่เธอเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะฮะ จึงได้เนี่ย มีการโอนเงินเข้ามายังกองทุนอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่าไอ้เงินที่ผู้เสียหายโอนมาให้ด้วยความสมัครใจเนี่ยที่เป็นกองทุนเนี่ย เธอจึงได้ไปจัดซื้อหนังสือและมีการจัดอบรมสัมมนาให้กับเหล่าผู้เสียหาย ส่วนประเด็นที่ว่าเนี่ยเธอไปข่มขู่บอสพอนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงหากมีการข่มขู่จริงก็ขอท้าให้เอาข้อมูลดังกล่าวมาเปิดเผยได้เลย ส่วนตัวแล้วรู้จักกับบอสพอเพราะอยู่ในวงการเดียวกันแต่พอเขาไปเปิดบริษัทแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมาเธอก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกับเขาอีก ยืนยันว่าไม่ได้ร่วมธุรกิจอะไรกันมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนประเด็นที่ทางเพจทนายคลายทุกข์ได้มีการโพสต์ ประมาณว่าเนี่ยพวกที่ชอบอ้างว่าเป็นประธานต่อต้านแชร์ลูกโซ่พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ตบทรัพย์แชร์ลูกโซ่ทั้งนั้นครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เธอมองว่าเนี่ยขอให้เคารพและไม่ละเมิดซึ่งกันและกัน ซึ่งเธอได้จัดตั้ง องค์กรต่อต้านแชร์ลูกโซ่ขึ้นมาเพราะจากวิกฤตแชร์ลูกโซ่ยูฟันในตอนนั้น นี่คืออาชีพของเธอใครจะกล่าวหาเธออย่างไรนั้นก็ว่ากันไปเพราะเธอเองก็พร้อมที่จะชี้แจงต่อสังคมอยู่แล้ว และยืนยันว่าเธอที่ผ่านมานั้นไม่เคยมีพฤติการในการไปรีดทรัพย์นะครับ เธอทำหน้าที่เป็นเพียงคนกลางฮะที่ช่วยเจรจากับทางผู้เสียหาย และนะฮะยืนยันนะฮะว่า องค์องค์การต่อต้านแชร์ลูกโซ่เนี่ย คือตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้เสียหายจริงๆนะครับ เธอก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว Workpoint นะครับเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ส่วนในยอดที่โอนเข้ากองทุนมาเนี่ยคือผู้เสียหายเขาถามว่าพอเขาได้เงินแล้วเนี่ยพี่จะได้อะไรเขาก็อยากจะช่วยเพราะพี่ต้องไปช่วยคนอื่นต่อ
ครับ
เขาก็เลยโอนเงินเข้ามาที่กองทุนพี่ก็เปิดเผยเรื่องกองทุนไปพี่เป็นคนกลางในการเจรจาผู้เสียหายตรงกลาง
มันไม่มีนะ อืม
แค่นั้นหลักการพี่อยู่มาสิบเก้าปีพี่รู้ว่าวันหนึ่งเรื่องนี้มันต้องเกิดแล้วเราก็เน้นการป้องกันเท่าที่เราจะทำได้การกล่าวหาเป็นเรื่องหนึ่งการชี้แจงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่สังคมและกฎหมายจะ รับไว้ในการทำงาน
นี่นะครับคุณนะฮะ คุณกิตอนงค์เนี่ยก็ชี้แจงนะครับซึ่งเธอก็เดี๋ยวก็คงจะได้พูดในลำดับต่อไปมากขึ้นกว่านี้นะฮะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ มีทางทนายความของบอสพอเนี่ยนายวิทูลเก่งงานนะฮะ ก็ได้บอกนะครับหลังจากที่ไปเยี่ยมลูกความที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะนักข่าวก็ถามเหมือนกันกรณีเนี่ยข่าวว่าเนี่ยมีนักร้องเรียนเนี่ยไปตบทรัพย์จริงหรือเปล่าเนี่ยตบทรัพย์บอสพอสิบล้านนะครับ นี่นะฮะ คุณวิทูลเนี่ยทนายความของบอสพอเนี่ยว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังที่ให้สัมภาษณ์ก่อน
หมายความว่าวันนี้ที่เราไม่ได้เข้าไปแต่ฝากทาง
พี่รู้อยู่แล้วไปเช็คก็รู้แล้วใคร
อืม
เราเราเราได้ทราบรายละเอียดไหม
แล้วแล้วมัน
ฮะ
คะเราได้
มันจะมี
โอ้ยผมทราบหมดแล้วรายละเอียดอะทราบตั้งแต่วันแรกๆแล้วมีพยานบุคคลยืนยันดีกว่า
คุย
อืม
คือสิบล้านก็คือโอนไปทีเดียวเลยป่ะคะ
สิบล้านเอ้ยจำจำไม่ได้ว่ามันจ่ายกันยังไงวันนั้นแต่รู้ว่ามีสามล้านสุดท้ายไปจ่ายเงินสดสี่แสนสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่สามล้านสี่แสนสุดท้ายจ่ายเงินสด ฮะ โอ้โหพี่ไถขนาดนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
มีการข่มข่มขู่คุณพอลไงบ้างครับ?
โอ้นี่ผมรายละเอียดนี้ผมตอนนั้นผมเข้าไปฉี่ก่อนผมก็เลยไม่รู้ <laughs> อะไรฮะ ก็พวกนักร้องทั่วไปแหละคือว่าเออให้เราให้เราถอนไหมคุณไม่อยากเดือดร้อนใช่ไหมงั้นเอามาคือเหมือนกับพฤติกรรมแบบรีดเอาทรัพย์อะพี่ คุณบอส
นี่นะครับ อันนี้ทนายความของบอสพอนะบอกว่าเนี่ยคือ
เยี่ยมแต่ผมใช้
ก็มีการจ่ายสิบล้านบาทเป็นก้อนเดียวไปแล้วแล้วก็มีการขอเพิ่ม อีก สี่แสนบาทเป็นเงินสดนะฮะ โดยบอกว่าเนี่ย สี่แสนที่ขอเพิ่มเนี่ยเป็นค่าดำเนินการเรื่องเอกสารค่าปริ้นงาน แล้วก็ค่าถ่ายเอกสารค่าเหนื่อยนะฮะ
หมายความว่า
เออ
ที่เราไม่ได้เข้าไปแต่ฝากทาง
เห็นบอกว่าเนี่ยมีคลิปเสียงเป็นหลักฐานด้วยนะเออนะฮะแต่ว่าคลิปเสียงที่ว่าเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟังนะ
เรื่อง
บอสปั่น
ก็
ครับผม
คนที่โทรคุยอะไรกับบอสพอเนี่ยบอสพอเขาจะ record เอาไว้นะฮะ
ไม่ได้เยี่ยมครับใช้ผมให้ทนายของคุณปีเตอร์ครับปีเตอร์เข้าเข้าไปเยี่ยมแล้วก็แล้วก็ให้
เขาจะมีอัดคลิปเอาไว้นะครับ ทีนี้ เเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะว่าเจ้าตัวเนี่ยคุณกฤษอนงค์เนี่ยเธอบอกว่าเนี่ย
พอวันนี้ค่ะแล้วก็
ทางบริษัทดิไอคอนเนี่ยจ่ายเป็นลักษณะก็คือเงินชดใช้เยียวยาคืนให้กับผู้เสียหายแปดสิบเก้าคนชุดแรก เป็นเงินเนี่ยแปดล้านนะฮะ แต่ผู้เสียหายก็ได้เงินคืนไปแล้วนะฮะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่พูดมาข้อมูลเนี่ยมันไม่ตรงกันฝ่ายหนึ่งบอกว่าเนี่ยตบทรัพย์สิบล้านอีกฝ่าย บอกว่าเป็นเงินที่จ่ายให้กับผู้เสียหายกลุ่มแปดสิบเก้าคนเนี่ยเป็นเงินแปดล้านนะครับ นี่นะครับ อ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องก็เรียกว่าเรื่องที่งอกมาจากกรณีของบริษัท The Icon Group นะคุณผู้ชมฮะ